มาผ่าตัดนะคะ นี่ เตรียมตัวเข้าโรงพยาบาลนี่ มีมีคนขนของนี่ ญาติญาติฮะ เตรียมตัวไปผ่าตัดนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่พยาบาลนัดมา เข้าห้องพักก่อนนะคะ ห้องที่จะนอนวันนี้นะคะ ของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ วันนี้ สี่พัน ราคา สี่พัน เป็นราคามาตรฐานนะคะ นี่คือห้อง standard ก็จะมีนี่เลย นี่ ที่ที่ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีโต๊ะอาหารนะ แล้วก็นี่เลย มีที่นี่อุปกรณ์พร้อม และมีที่นอนสำหรับคนเฝ้าไข้นะคะ นี่เลยไปดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็ปกติมาตรฐานนะคะ นี่เลยทั้งหมด สี่พัน จริงๆห้องของกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพมีสอง type นะคะ ห้อง standard แล้วก็ห้อง วี ไอ พี วี ไอ พี จะกว้างขวางกว่านี้นะคะ นี่เป็นชุดแพ็กเกจพร้อมนะคะ นี่ สำหรับอาบน้ำ นี่เราก็จะมีคาดนี่นะคะ บาร์โค้ดของโรงพยาบาล วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เข้ามาในห้องพักนะคะ นี่เลย ก็คือเพื่อที่จะมานอนรอผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ มาถึงเขาก็ขอดูเอกสารทั้งหมดนะคะ ที่เราเอามาจากโรงพยาบาล แล้วก็เตรียมตัววัดความดัน แล้วก็วัดไข้นะคะ แล้วก็ไปที่ห้อง วัดคลื่นหัวใจนะคะ ก็มี Amazing นิดหนึ่งในคลื่นหัวใจ ในห้องวัดคลื่นหัวใจก็คือ แบบว่า อยู่ๆมันก็วัดไม่ได้ แล้วคนพยาบาลก็ถามว่ามีเหล็กอะไรในตัวไหมก็แบบ ฉันไม่เคยมีทำอะไรกับชีวิตฉันเลยนะ ไม่มีเหล็กอันใดเลย แบบเหมือนเลือกเครื่องก็รวนๆอะไรเงี้ย เออ แต่สุดท้ายเครื่องก็เครื่องก็วัดได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปที่ห้องเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็เข้าห้องนี่ค่ะ ห้องพัก ห้องพักวันนี้เป็นห้องพักที่เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ นี่คืออาหารมื้อแรกจ้ะ สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะกินอะไร นี่ นี่ มื้อแรกของวันนี้ นี่ คือแบบว่าต้องกินก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้อง เดี๋ยวคืนนี้จะต้องงดข้าวงดน้ำ แล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะสวน อืมเขาบอกต้องสวนสองรอบด้วย ก่อนจะผ่าตัดพรุ่งนี้จ้ะ อืม พยาบาลก็มาเจาะเลือดนะคะ ไปสามหลอดนะคะ แล้วก็ นี่เลยเจาะฝังเข็ม นี่เลยค่ะ เตรียมตัวให้น้ำเกลือจ้ะ คือเพิ่งกินไปเมื่อกี้ มาใหม่อีกแล้ว โอ้โห ก็ประมาณสองทุ่มครึ่ง พยาบาลก็มาใส่น้ำเกลือแล้วนะคะ นี่ นะคะ ใส่น้ำเกลือแหละ เราจะต้องอยู่กับน้ำเกลือไปอีกทั้งคืน สุด ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มแล้ว คุณหมอเนี่ยเข้ามาดูอาการแล้ว แล้วก็วางแผนผ่าในวันพรุ่งนี้ก็คือก็สรุปแล้วว่าจะต้องผ่าในแนวตั้ง เพราะว่างอกมันอยู่ตรงสะดือ ซึ่งแบบมันสูงมาก ถ้าผ่าแนวขวางไม่น่ารอด หมอก็เลยบอกว่า ต้องแบบเข้าใจหมอนะ เพราะว่าหมอก็อยากผ่าแนวขวาง แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแบบของเรามันลอยอยู่ข้างบนน่ะ มันก็เลยทำให้ผ่ายากหมอดูแล้วนะ ถ้าผ่าแนวขวางผ่ายากแน่นอน ต้องขอแบบต้องผ่าเป็นแนวตั้งนะคะ ก็หมอก็บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยก็คือจะใช้วิธีดมยาไม่บล็อกหลัง บ่งบอกเลยว่าอาการไม่เบา พรุ่งนี้เนี่ยหมอดูอีกทีนึงว่ารังไข่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็ถ้ามันไม่โอเคก็บอกหมอแล้วว่าตัดเลยได้ค่ะ ไม่ได้ติด แต่ถ้าแบบมันยังโอเคสมบูรณ์อยู่ก็ขอเก็บไว้แล้วกันนะหมอนะ เพราะว่าถึงแม้มันจะมีอายุแค่แบบ สี่ห้า ปีอะเราก็รู้สึกว่าอยากเก็บมันไว้นะ เพราะว่าเราแบบไม่อยากเทคฮอร์โมนอะเออ ประมาณนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง นี่คือเดี๋ยวต้องรอพยาบาลมาสวนนะคะ เพราะว่าจะต้องเคลียร์ลำไส้นะคะ ก็เนี่ยจะนอนแล้ว นี่คือขอยานอนหลับหมอแล้วด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนอนไม่หลับแล้วพรุ่งนี้แบบไม่โอเคอะไรเงี้ย ก็เลยขอยานอนหลับหมอ อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันวันที่สองของการไปผ่าเป็นไงนะคะ